โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับบังเสือเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้มาเที่ยวทุ่งนานะครับ ก็จะไปหาลักยามไข่นะครับ ทุกคน อันนี้ก็อยู่กับทีมงานสเตอร์ลูดนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ดูอุปกรณ์อ่ะหันไปดูน่ะเขาไม่เอาเรา <laughs> เดี๋ยวช่องบิน <laughs> โอเคครับทุกคนก็ไปดูตอนต่อไปเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ลงไปยามค่าย ภาษาบ้านผมเรียกยามค่าย ใครไม่รู้ครับ แต่ตอนเนี้ยอยากกินปลาเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศตอนที่เรา ว่าปลายามไข่ว่าปลามันจะได้เยอะแค่ไหนไปเจอกันครับ
โอเคครับทุกคนก็ลงไปมาแล้วครับ ก็จะได้ปลาประมาณนี้นะครับ ก็มาดู นี่นะครับ ก็จะได้อยู่5ตัวนะครับ อายคนมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับเนี่ย ทีมงานสเตอร์รูดนะครับ เนี่ย ก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ทุกคน ก็นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายคลิปนะครับอุ้ย โตจะตกนะครับ นี่นะครับมันเป็นอุปกรณ์ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวก็จะ แบบไปทำต้มปลานะครับ ทุกคนโอเค ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ทุกคนก็เนี่ยครับ
มาถึงบ้านครับ เดี๋ยว จะไปต้มปลาให้กินครับ เดี๋ยวเราเจอกันบังเสือครับกับบังเดี๋ยวจะให้บังเสือทำให้กิน
ครับ เดี๋ยวทำปกคลิปก่อนเดี๋ยวนี้พวกปกคลิป
เดี๋ยวจะให้บังเสือทำต้มปลาให้กินครับ
ครับ
เครื่องปรุงเจอกัน
ไป โอเคครับทุกคนก็ต้องก่อไฟกันนะครับ ทุกคน ก่อไฟแป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนนี้บังเสือนะต่อไปครับ
ก่อไฟครับ ติดหรือเปล่า
ถ้าไม่ติดก็ไม่ได้เมียครับ
โอ้โห ได้อยู่แล้วครับ
อันนี้
มันไง acting
มุกต่อไม่มีอ่ะบังเสืออยู่ที่ความสามารถของบังเสือแล้ว
ใช่ครับ ถ่ายไปเลยครับไม่เขินหรอก
ยังไงเอ่ย
ทำมาเป็นปีแล้วครับคลิปเนี่ย
ต้มปลานี่เราต้องใช้อะไรมั่ง
อ๋อข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
เราต้องซื้ออะไร เราต้อง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเพ่นไป เก็บใบมะกรูดข่าตะไคร้อยู่บนบ้าน
อยู่ไหนก่อน
เดี๋ยวที่ท้ายตอนเก็บใบมะกรูด เพื่อที่มันจะได้ยาว
โอเคทุกคน เดี๋ยวก็ติดอะไรก่อนก็ มาให้ดู
บังเสือครัวปลาครับ
ใช่ครับ จะทำให้เป็นเรื่องของใครครับ คลิปดูเรียวไงบางเสือสนใจอ่ะ
ปลาหมอน้อยนะครับ
เฮ้ยมันตัดยากว่ะ
เดี๋ยวส่งไปแล้ว3ตัวนะครับ
อันนี้เลือดบางเสือนะครับไม่ใช่เลือดปลา
ระวังนะครับ
ถ้าเราไม่ระวังนะครับก็ไม่ต้องระวังนะครับ
แล้วแต่ของถนัดอันนี้มือใหม่ทำครับ
อ๋อนี่มือชำนาญแล้ว ทำมานานด้วยแต่ไม่ค่อยทำกับข้าวที่บ้านนะครับ
ขี้เกียจ ชำนาญมากครับ เซียนการครัวปลา
อุ้ยทานหมดแล้วมั้งใส่ไปได้
ไม่เป็นไร ปลาน้อยเอาเก็บออกยาก อุ้ย อุ้ย ไอ้นี่หัวปลาแข็งหรือว่ามีดบ่คม
ดูดิ
หัวปลาแข็งหรือมีดบ่คม
หัวปลามันแข็ง มันไม่มีอะไรทุกมุน
เอามือ ปลาอะไรครับ
ปลาแหม
ปลาหมอครับ
ปลาพยาบาล
ปลาเพชรครับ อันนี้ไปยาม
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็ครัวปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยมันก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะ โอเคมันไปดูนู่น
โฟกัสละ
รอน้ำเดือดครับผม
ครับรอน้ำเดือดแล้วใส่นี้ครับน้ำเดือดได้ที่ก็ เอาปลาใส่ลงไปนะครับโอเคนะครับตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูนู่น
ใส่เครื่อง
ร้อน
แต่ก็จะเดือดไม่มากก็ต้องรอให้มันเดือดมากๆไง ครับ
แต่เราใส่ได้ใส่
ใช่ครับแล้วก็ถ่ายเป็นขั้นตอนๆไปนะครับ
ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้
อ่ะ
ก็ใส่ได้เลยใส่ได้เลยบางเสือนี่ครับมาดูกันตอน
ครับ
นี้ครับ
โอ้โหโฟกัสโคตรดีเลยอะ
นี่ครับ
ปลาก็มีเยอะแต่ว่า
ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่ปลานะครับ จะได้ดี มาถ่ายนี่นะครับ รอน้ำเดือด
นะครับ
โอเค
ลงในหม้อแล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยว
นี่ปลา
มาดูกันว่า ปลา5 ตัวใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอบางเสือ
ใช่ครับกะหอมอ่ะ
กลิ่นหอม หอมออกกล้องเลยใช่ไหม
หอมจริง ไม่อยากข้างอ่ะ หอมจนอยากกินข้าวแล้วตอนนี้ บางเสือ
นี่น้ำปลาเค็มๆไปเลย
มันต้องเค็มด้วยนะเพราะว่านะผงนัวเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายนะ นี่ หยอก
นี่
บางเสือ
โห
ก็ได้ปรุงเครื่อง
นี่
นี่
มันจะเป็นยังไงเนาะบางเสือ
เอามันก็จะแซ่บแล้วนะ
แซ่บนัว
รสดีนะรสดีก็
สุดยอดเลยบางเสือ
หอมเลยอ่ะ
โอเคครับ
จะไม่คน
เอ้ยถ้าคนหน่อยก็ได้นะเพราะว่าปลามันไม่ลงไปเลย
เยอะมาก
อะไรคนนะ
ถ้าเยอะมากก็แดกไม่ได้ใช่ไหมบางเสือ
เอาเนี่ย นะ
นี่ คน โอ้
ยี่ซื่อ
อร่อยไหมครับ ขาดอะไร
ขาดอย่างวะ
พริกยังไม่ใส่เลย
ขาดความอร่อย
พริกไม่ต้องแล้ว
ขาดความอร่อย
เมาแล้วครับมืด
ชมฝีมือ
บังเสือ
เดี๋ยวเสียน้ำมันทีหลัง
บัง
จับ
นี่
ขนาดนั้นเนี่ย
ห้อนนี่นี่
เดี๋ยวไม่อรรถรสครับ ถ้วยก็โอ้โห
และแล้วตอนนี้บังเสือ
ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อย
ก็ต้มปลา
โอ้โห
ล้นถ้วยครับ
โอ้โหล้นถ้วยเหรอบังเสือ
ของแท้ตัวนี้
เสร็จแล้วครับต้มปลาโอเคครับนี่ครับฝีมือบังเสือ
ไป
อุ้ยบ่ได้กิน
น้ำไปก่อน
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ โอเคครับ
น่ากินไหมครับ
เย่
น่ากินไม่น่ากินก็ต้องกินครับ
นี่นะ
ไม่ตักเขาลงกินได้หนึ่งห่อ
ว่าไปกินของแล้วทีมงานสเตอร์รูดนะ
ก็หิวข้าว ถอดหมวกหน่อยครับถอดหมวกหน่อยครับอากาศร้อนครับ
อย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับทีมงานสเตอร์รูดนะครับทุกคน อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ
อยู่เดี๋ยวตัวมีใครอยากกินเนาะ
เจ้ามาหูบน้ำคือเสียรังนั่นไง
นี่นะครับปลาจากบ่อนี้นะครับเดี๋ยวเกี่ยวครับ
ปลาทายให้นะ
นี่ขนาดไม่หิวนะเนี่ย
เฮ้ยแบบนี้น่าเคยซื้อมาจากโรงเกลือ แต่ว่า
น้องแพนกล้องไป
ใส่
แพนกล้องไป
ดีดาดอะ
โอ้ยของไกลมากอร่อยเหรอ
ร้อน
ขาดอะไรไหม
ขาดอยู่ครับบังเสือ
อะไรครับ
ขาดความอร่อย
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคนก็
ขอ
แพนกล้องมา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ทีมงานสเตอร์รูดด้วยนะครับก็ เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปละ